รับประกันครับผมอร่อยที่สุดในโลกครับผม รอสักครู่นะ คนขายไปไหนแล้ว ของพี่กี่ตัวนะครับ มาด้วยกันไหมเอ่ย รอแป๊บนึงครับเพราะว่ามันมีคิวอยู่ต่อคิว
นี่ครับ มันมีคิวมีอะไรด้วยนะครับบางที ไอ้ที่ไม่ทันก็คือย่างไม่ทันเองนะครับเพราะว่าไฟมันต้องเร่งต้องคุมมันให้ดีนะครับไม่งั้นจะไหม้นะฮะเนี่ยครับ ขายกัน2คนครับอีกคนนึงก็ย่างอีกคนนึงก็ขายนะฮะเนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวไปดูตรงที่เขาสับด้วย โอ้ใช้ถ่านแบบร้อนมากเลยครับยืนไกลๆยังร้อนเลยฮะ เดี๋ยวผมไปดูตรงที่เขาสับนิดนึงครับ
ใครมาเพิ่มคะ กี่ตัวคะ สับไหมคะ เอา3 ตัว มาเอา 3 ตัว 3 ตัวเดี๋ยวเดินมาเอานะคะ ค่ะ
ผมเอา3 ตัวครับ
คนละ3ตัว3ตัวนะฮะก็90 บาทนะครับ เพราะตัวละ20นี่นะ
จ้า
ก็3ตัว60 บาทครับ ก็ เอาไปทำเป็นอาหารได้ครับหรือว่าจะทานเลยก็ได้ครับเพราะมันสุกแล้วนะครับ นกกระทาย่างนะครับ นกกระทาหัน สูตรพิเศษนะฮะเขาอบมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็หมักมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ขายดีครับ
รอสักครู่นะครับได้เลยในเตาก็ได้แล้วนะจ๊ะ